สวัสดีครับทุกท่านนะครับ พบกันในวันที่อากาศ อบอ้าวและร้อนมากๆนะครับ กรุงเทพนี่ ร้อนนะฮะร้อนสุดๆเลยนะ จังหวัดอื่น ไม่รู้ว่าร้อนเหมือนกันไหมฮะภาคอื่นด้วยนะครับ ถามไถ่กันนะครับ พี่น้องผู้เล่นพระด้วยกันนะครับ วันนี้ก็เอา สมเด็จนะครับ สมเด็จ พิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ องค์นี้เป็น เป็นพระที่ผ่านการลงรักมาอีกองค์หนึ่งนะครับ ช่วงนี้เงาเซียนจะคัดเอาพระในรังนะครับ ที่มีสภาพสวยๆ แล้วก็ ไม่ค่อยได้ผ่านการใช้มากเท่าไหร่มาให้ชมนะครับ มาให้ชมก็ อยากจะแบ่งปันนะนะครับ ว่าพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยมัน มันมีให้เราสะสมได้นะครับ ถ้าเล่นตามความชอบและ ด้วยความบูชาด้วยพุทธคุณนะครับ ไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้องไปยึดติดกับราคาค่างวดว่าองค์หนึ่งต้องเป็น หลักหลายล้านสิบล้านยี่สิบล้านนะครับ มันผมมีเงินยี่สิบล้านสามสิบล้านผมก็ไม่กล้าเช่าพระองค์ละล้านนะ <laughs> มัน มันก็แค่ สิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเรานะครับ สิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเราก็เล่นเฉพาะแค่ชอบนะครับ ไม่ไม่ ไม่ลำบากตัวเอง ไม่ลำบากครอบครัวก็ก็น่าจะดีแล้วนะครับ เล่นเท่าที่เราพอมีกำลังนะครับ องค์นี้เป็นสภาพพระสมเด็จเนื้อค่อนข้างจะนุ่มนะฮะตาม ตามวิถีของพระที่ลงรักเนื้อค่อนข้างจะนุ่มนะครับ เนื้อค่อนข้างจะนุ่มนะครับ การปีแตกนี้ก็จะน้อยกว่ากว่าพระที่ไม่ได้ผ่านการลงรักนะครับ เพราะเนื่องจากว่า พระที่ผ่านการลงรักเนี่ย ผิวชั้นนอกเขาเนี่ยจะถูกรักปกคลุมนะครับรักปกคลุม ธรรมชาติต่างๆก็ จะทำลายแต่ผิวรักนะผิวพระด้านในเนื้อจริงๆอ่ะมัน มันไม่ถูกสัมผัสด้วยกาลเวลามันก็จะทำให้เนื้อยังคงสภาพนุ่มนะครับ ไม่สึกไม่ก่อนอะไรมากมายนะองค์นี้ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับ ดู พระพักตร์นะครับ เป็นผลมะตูมนะครับ เกศแหลมนะครับ ดูพระอุระหรือว่าอกนะครับใหญ่นะครับ องค์เนี้ยอกอกนูนนะครับ เห็นไหมฮะนูนใหญ่เลยนะครับ ท้องก็จะผายผายออก คือติดชัดทุกมิตินะฮะ หัวเข่านะครับ พิมพ์ทรงเจดีย์นี่เราจะสังเกตฐานฐานตรงเนี้ยหัวหัวฐานตรงเนี้ยจะจะเชิดขึ้นเหมือนหัวเรือนะครับ จะเชิดงอนขึ้นเหมือนปลายปลายไม้ขาวๆเนี่ย เชิดอ่อน บางองค์ก็เห็นเห็นเชิดชัด บางองค์ก็เห็นเชิดไม่ชัดก็ก็อยู่ที่น้ำหนักการกด แต่องค์นี้สมส่วนดีนะครับ ทั้งมีกรอบแม่พิมพ์ให้ได้ดูชัดเจนนะครับ การปี ปีแตกแยก เนื่องจาก เวลานะครับ เวลาทำให้พระแยกชั้นออกจากกันนะครับ การหดนะครับรักก็จะอยู่ข้างใน องค์นี้เดี๋ยวลองขยายเนื้อให้ดูกันนะครับ ลองขยายเนื้อให้ดูกัน เป็นพระที่เนื้อนุ่มนะครับ นี่นะครับ พื้นผิวผ่านการลงรักนะครับ เนื้อออกนุ่มเนื้อเนื้อเหมือนข้าวเหนียวอะฮะ พระลักษณะนี้ถ้าเราเอาไปใช้ถูกเหงื่อถูกอะไรบ่อยๆเนี่ยจะขึ้นฉ่ำนะครับ นี่นะครับ มีหลากหลายเนื้อนะครับ พระสมเด็จมีทั้งแห้งมีทั้งนุ่มมีทั้งมวลสารจัดนะพวกนี้มวลสารท่านก็จะอยู่จมลงไปกับเนื้อนะครับ เม็ดเล็กๆแต่ก็พอจะเห็นลางๆนะ พวกเม็ดขาวก้อนขาวต่างๆนะครับ นี่นะครับ การปีแยกนะครับ รักก็จะเข้าไปอยู่ข้างในนะครับ เม็ดมวลสารดำๆแดงๆก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง เนื้อจะเหมือนข้าวเหนียวนะครับ เพราะว่าตามตำราโบราณเขาก็บอกไว้ชัดเจนนะครับ ว่าจะมีพวกกล้วยบดผสมปูนขาว ข้าวเหนียวผสมปูนปูนเปลือกหอยนะ ปูนขาวปูนเปลือกหอยก็เดียวกันนะครับ นะฮะ เพราะว่าถ้าส่วนผสมของอันไหนเยอะก็จะ จะฟ้องด้วยเนื้อว่าจะออกโทนอย่างนั้นนะครับ ถ้าจะออกเนื้อกล้วยก็เหมือนองค์ที่ผมเคยทำไว้นะครับ มันก็จะออกขาวๆขุ่นๆ ถ้าออกข้าวเหนียวก็จะดูเหมือนใสๆนุ่มๆนะครับ แล้วยิ่งลงรักไปด้วยนะครับองค์นี้ มีหลากหลายเนื้อนะครับ แต่แต่เบื้องต้นเวลาเราดูพระหยิบขึ้นมาเนี่ยดูพุทธลักษณะนะครับ ถ้าเป็นเป็นของที่ ที่สามารถบอกว่าใช่อย่างเงี้ยมันมันดูแล้วมันมีออร่านะครับ มีออร่าก็คือจับมา ท่านจะมีสง่าของท่านเลยนะฮะสมส่วนนะครับ สมส่วน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ ว่าไม่มากไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ จากใจเงาเซียนนะครับ ไม่ได้มา อวดรู้อวดฉลาดอะไรนะครับ ก็มีอะไรที่คิดว่ามันจะเป็นประโยชน์ก็เอา มาบอกมากล่าวในทุกท่านนะครับ เพราะว่าแต่ละคนก็ น่าจะมีความรู้อะไรนะครับ บางคนอาจจะรู้ยิ่งกว่าเงาเซียนด้วยซ้ำไปนะครับ ก็มาแบ่งปันกันดูนะฮะตามประสาคนเล่นพระนะครับ คนเล่นพระก็จะประมาณนี้แหละมีพระดีๆก็อยากเอามาแบ่งมาโชว์กันนะครับส่องคนเดียว มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับ ส่องดูคนเดียวก็ เงาๆนะฮะ <laughs> ท้ายนี้ก็ขอให้ท่านนะฮะรักษาสุขภาพด้วยนะครับวันที่อากาศร้อนๆนะฮะ อาจจะไม่สบายกันได้นะครับก็ขอให้มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงนะครับผมสวัสดีครับ